Class Throwable จะมี method ที่เราน่าจะใช้กันบ่อยอยู่ สาม อันนะคะ get message คือเวลาที่เราแจ้ง error โดยการ throw new exception เนี่ย เราสามารถที่จะระบุ message หรือว่าข้อความเข้าไปได้ว่า error ที่ถูกโยนออกมาถูก throw ออกมาเนี่ยมันด้วยสาเหตุอะไรนะคะ ซึ่งตัวอย่างเช่นในกรณีมันจะมีสไลด์อยู่หน้าหนึ่งนะคะที่ตอนที่เราสร้าง constructor ของ class student นะคะแล้วมีการรับชื่อกับ birthday เข้ามาเนาะแล้วมีการตรวจสอบ format ของวันที่นะคะ ถ้า format ของวันที่มันไม่ตรง ตอนที่เรา throw new exception เนี่ย เราระบุสาเหตุหรือคำอธิบาย error เข้าไปได้ว่าสาเหตุมันคืออะไรนะคะ ตัวตรงนี้เนี่ยมันคือ message ของ exception เพราะฉะนั้นเมื่อเราเรียก method get message เราก็จะได้ข้อความนี้ออกมา มันก็จะมีประโยชน์ก็คือเมื่อเราอยากจะแจ้ง error ให้กับ user แทนที่เราจะต้องมาสร้างข้อความใหม่นะเราไม่ต้องสร้างข้อความใหม่ เราใช้ message ของเดิมนี่แหละ โดยการเรียก method get message นะคะ ซึ่งตัวอย่างให้ดูนิดนึงตัวอย่างเราก็มีใช้อยู่บ้างแล้วนะคะ มันจะมีสไลด์อยู่หน้าหนึ่งที่ตอนที่เรามีการทำ try แล้วก็มีการ catch เนาะ ซึ่งโดยทั่วไปแล้วเวลาที่เรา catch ก็จะเป็นการแจ้ง error นะคะ อย่างตรงนี้อาจารย์แจ้ง error เรื่องของเอ่อถ้าเกิดคุณพยายามที่จะถอนเงิน แต่ว่าเงินมันมีน้อยกว่าที่คุณต้องการที่จะถอน มันก็จะต้องมีการแจ้ง error เนาะ คราวนี้เวลาแจ้ง error เนี่ย แทนที่เราจะต้องมานั่งคิดข้อความใหม่ เราเรียก method get message นะคะ จาก exception object ที่เรา catch มาได้นะคะเอามาดูตัวอย่างนิดนึง อันนี้ก็คือที่เราทำเอาไว้นะคะ เมื่อคราวที่แล้ว ตรงนี้เรามี bank account เนาะตอนที่เเรามีการ withdraw นะคะ เรามีการแจ้ง error ด้วยว่าถ้าเงินที่เรามีมันน้อยกว่าเงินที่คุณจะถอนเนี่ย เราก็จะแจ้ง exception โดยการ throw new exception คราวนี้เราระบุสาเหตุไปเลยว่า balance มันจะต้องมากกว่า amount นะ คุณถึงจะถอนได้นะคะ คราวนี้ตัว message ตรงเนี้ยนะคะ เราก็สามารถที่จะเอาไปใช้ในการแจ้ง error ได้หรืออาจารย์มีโค้ดชุดหนึ่งนะคะ ซึ่งมีการเรียก withdraw ตรงนี้นะคะ เรามีการสร้าง object bank account ด้วย หนึ่งร้อย ยอดคงเหลือเท่ากับ หนึ่งร้อย บาท แต่คุณพยายามที่จะถอน ห้าร้อย บาท เพราะฉะนั้นตรงนี้มี exception แน่นอนถูกไหมคราวนี้พอมันมี exception เนี่ย อันอื่นอาจารย์ใส่ให้ถูกต้อง เราก็จะมาเจอ exception อันนี้ เดี๋ยวเราจะมาดูว่า get message มันเป็นยังไงนะคะ ก็คือตะกี้ที่เราเห็นตอนที่เรา throw exception น่ะ message อันเดียวกันเนี่ยมันถูกนำมาแสดงผล ไปดูนี่อีกนิดนึงตะกี้ตอน bank account เนาะที่บอกว่าเนี่ย balance must be more than amount นะคะเนี่ยค่ะ อันนี้ก็ถูกนำมาแสดงผลเลยนะคะถ้าเกิดเพื่อเพื่อเห็นภาพเนาะเปลี่ยนนะคะเป็นนะครับนะคะ แล้วก็เอ่ออันนี้โค้ดอยู่ตรงนี้ตรงที่เราถอนมากกว่ามันก็เปลี่ยนนะคะเป็นนะครับ ตรงนี้เห็นภาพนะคะมันมีอันหนึ่งที่เราอาจจะใช้ก็คือนอกจากจะมี method ที่ชื่อว่า get message แล้วในใน class exception นะคะ มันจะมีอีก method หนึ่งชื่อ to string คือเราสามารถที่จะแปลงตัว exception object เป็น to string ได้ มันจะคล้ายๆกับ get message แต่ว่ามันจะมีชื่อ class แปะอยู่ด้วยนะ เดี๋ยวจะมาทำเหมือนเดิม แต่อาจารย์จะเปลี่ยนตรงนี้นิดนึงนะคะ จะไม่ใช่ e get message ละอาจารย์ใช้ e เป็นเป็น to string แทน อันนี้ ตอนนี้มันก็คล้ายๆเดิมเนาะนะคะ เพียงแต่ว่าเราจะมีชื่อคลาสแปะอยู่ข้างหน้านิดนึงว่าตัว exception ที่มันถูกโยนออกมานี่คืออะไรนะคะ เพราะฉะนั้นตัว to string มันเหมาะสำหรับโปรแกรมเมอร์ไว้ debug มากกว่านะคะ เราจะได้รู้ว่าสาเหตุของการโยน exception เนี่ยมันเกิดจาก object exception อะไรและ message อะไรนะคะโอเค ตรงนี้เขาเข้าใจ get message เข้าใจ to string เนาะ อีกอันนึงที่อาจจะใช้กันบ้างเวลาเราต้องการ debug นะคะ อันนี้คือ print stack trace อ่ะมาดูนิดนึงว่ามันทำงานยังไง เหมือนเดิมนะ อันนี้เปลี่ยนเปลี่ยนชื่อ method เป็น print stack trace print stack trace นะคะอ๋ออันนี้มันเราไม่ต้องมี sys error นะ อันนี้มันเออมันจะเป็น error อยู่ละนั่นก็คือตัว print stack trace เนี่ย มันก็จะเหมือนกับเวลาที่เราไม่ได้ดักจับ error อะค่ะ มันก็จะส่งเป็นเหมือนลำดับ error ที่มันเกิดขึ้นในโปรแกรมของเรานะคะ อันนี้มันจะมีประโยชน์สำหรับโปรแกรมเมอร์ในการ debug แต่มันจะทำให้ user ตกใจเนาะ เพราะฉะนั้นตรงนี้ก็ใช้อย่างระมัดระวังนะคะ ใช้เมื่อ debug เท่านั้น เมื่อเราจะต้องส่งโค้ดให้ user เราก็จะต้องจัดการเอาโค้ด e print stack trace ออกนะคะ โอเค คราวนี้ตรงนี้พอเห็นภาพนะ